สวัสดีครับวันนี้มีเรื่องของ ดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่เป็นดาวโปรดของใครหลายคนนะครับก็คือดาวเสาร์นั่นเองนะครับดาวเสาร์เนี่ยหลายคนชื่นชอบเพราะว่ามีอะไรเขาเรียกนะมีเครื่องประดับที่โดดเด่นอยู่ก็คือวงแหวนที่ หลายคนทราบกันดีแล้วก็น่าจะเคยเห็นนะครับใครที่มีกล้องดูดาวเนี่ยก็จะเห็นวงแหวนล้อมรอบทรงกลมอย่างชัดเจนนะครับ แต่ว่าที่คุยกันวันนี้ก็เป็นเรื่องของวงแหวนของมันนี่แหละ เพราะว่าวงแหวนของดาวเสาร์เนี่ยนะจะ หายไปนะครับภายในช่วงประมาณ ระหว่างปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงเนี่ยไม่กี่ไม่กี่ปีนี่เองนะครับถ้าเกิดนับจากที่เราคุยกันวันนี้ก็ไม่เกินสองปีวงแหวนของดาวเสาร์เขาจะ หายไปนะ ก็วงแหวนของดาวเสาร์ก็องค์ประกอบก็คือเป็นก้อนหินก้อนฝุ่นก้อนน้ำแข็งที่เป็นก้อนเล็กๆใหญ่บ้างเล็กบ้างนะ ก็วนล้อมรอบดาวเสาร์ด้วยความเร็วสูงอยู่จึงเกิดเห็นมองเห็นเป็นลักษณะเหมือนวงแหวนนะครับ ทีนี้ พอมันหายไปเนี่ยเราก็จะเห็นภาพของเขาเนี่ยแปลกตาไปนะครับตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันดาวเสาร์ที่ไม่มีวงแหวนนะ ก็คาดเดาว่าน่าจะลักษณะคล้ายถ้าถ้ามองผ่านกล้องดูดาวไปเนี่ยดาวเสาร์ก็น่าจะดูคล้ายดาวพฤหัสเป็นทรงกลมโล้นๆนะภาพก็จะแปลกแปลกประหลาดไปนะเพราะว่าไม่เห็นวงแหวนที่เคยเห็นนะครับทีนี้มันหายไปได้ยังไงนะวงแหวนอันใหญ่โตมโหฬารอันสวยงามของดาวเสาร์เนี่ย ก็ที่จริงมันก็ไม่ได้หายไปไหนหรอก มันก็อยู่ที่เดิมของมันแหละนะเพียงแต่ว่า เอ่อมันจะหันด้านข้างเข้าหาโลก ให้นึกถึง แผ่นซีดีก็ได้นะเราเราเราถือดูเนี่ยเราก็อาจจะเห็นเป็นแผ่น กว้างๆใช่ไหมแต่พอเราหันด้านข้างให้เนี่ยมันจะเป็นบางๆเหมือนกันเนาะวงแหวนดาวเสาร์ก็มีลักษณะคล้ายกันนะครับ เอ่อวงแหวนดาวเสาร์เนี่ยเป็นลักษณะของก้อนดินก้อนหินก้อนฝุ่นเนี่ยที่ วิ่งวนอยู่ล้อมรอบดาวเสาร์เนี่ย แต่ว่ามันค่อนข้างจะวิ่งเป็นระเบียบนะการเรียงต่อแถวกันเนี่ยมันค่อนข้างเป็นระเบียบคือไม่ค่อยแตกแถว นะครับ นั่นทำให้ความหนาของ วงแหวนเนี่ยโอเคแหละเราเราอาจจะดูจากสัดส่วนที่เห็นด้วยด้วยตาเนี่ยอาจจะมองว่า มันหนาเออมันกว้างขนาดนั้นเนี่ยมันต้องหนามากๆแน่ๆเลยเพราะว่ามองจากโลกเป็นพันล้านกิโลยังมองเห็นเลยนะครับแต่ความจริงคือความหนาของวงแหวนดาวเสาร์เนี่ย มันเป็นแค่หลักแบบ แบบไม่กี่สิบเมตรเองอะเป็นเมตรนะไม่ใช่กิโลเมตรด้วยนะเป็นไม่กี่แบบห้าสิบหกสิบเมตรเต็มที่ไม่เกินร้อยเมตรนะที่มันจะมีแตกแถวขึ้นมา อ่าสูงต่ำจากระนาบของเขาบ้างเนี่ย ก็ประมาณแบบประมาณร้อยเมตรอะนะครับดังนั้นไอ้วัตถุที่มีความหนาระดับร้อยเมตรเนี่ยถ้า ถ้าหันด้านข้างเข้ามาหาโลกเนี่ย โอกาสที่จะมองเห็นเนี่ยมันมันมันน้อยมากคือไม่มีเลยเราเราจะมองไม่เห็นเลยเพราะว่ามันมันอยู่ไกลมากนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมดาววงแหวนดาวเสาร์ถึงถึงหายไปในช่วงที่ ประมาณสักปีภายในปีสองพันยี่สิบห้าแล้วก็ไม่รู้นะว่าจะกลับมาตอนไหนนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ระนาบวงโคจรระหว่าง โลกกับดาวเสาร์นะครับ อันนี้ก็ อ่ามาเล่าให้ฟังนะถ้าใครที่มีโอกาสที่จะเก็บภาพดาวเสาร์นะครับที่ยังมีวงแหวนอยู่เนี่ยยังคงมีวงแหวนอยู่เนี่ยก็ให้รีบเก็บตั้งแต่วันนี้นะครับเพราะว่า ตั้งแต่วันนี้ไปมันก็จะเริ่มแบบดูแบบบางขึ้นดูไม่ค่อยล้อมรอบแล้วดูแบบไม่ค่อยเป็นวงแหวนแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆจางลงเรื่อยๆนะครับถ้าใครมีโอกาสซื้อกล้องดูดาวช่วงนี้เก็บดาวเสาร์ได้ยิ่งดีนะครับโอเคนะถ้าใคร เก็บภาพดาวเสาร์ได้ยังไงก็มาเล่าให้ฟังมาคอมเมนต์ มาแชร์กันเหมือนเดิมนะครับรอบนี้ไปแล้วครับ